กราบสวัสดีด้วยนะครับ วันนี้เฮียหมูก็มีกิจกรรมดีๆมาฝากเพียงท่าน ทำตามขั้นตอนเฮียง่าย ๆ เลยนะ ก่อนอื่นเลย ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนนะ กิจกรรมเรามีมาบ่อยๆเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะผมนำโค้ดตรงนี้นะ เห็นโค้ดตรงนี้ไหมกดจิ้มมาตรงนี้บับเข้าให้เป็นไง ใส่อะไรให้เรียบร้อยเข้ามาเลย มาเสร็จแล้วครับผม เห็นบ่มองโบนัสเห็นบ่กดเข้ามาปั๊บเข้ามารหัสโปรโมชั่นอยู่มุมขวานำโค้ดที่ขึ้นแค่ตอนแรก มากดรับตรงนี้กดค้นหาปั๊บกดรับโปรโมชั่นให้เรียบร้อยแล้วอ่านดูดีๆเด้อ นั่นเรียบร้อยเห็นบ่ง่ายบ่ไม่เพียง1 นาทีก็ได้50มาเน้นๆแล้ว แล้วก็ฝากไว้ด้วยครับเล่นได้ทุกค่ายเกมเลยนะจ๊ะไม่ว่าจะเป็นค่ายไหนก็เล่นได้หมดเลยจ้ะ หากโค้ดเต็มก็สามารถรับที่ลิงก์ปักหมุดคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับน้องหนอน อย่าลืมนะ กดย้อนกลับไปดูได้เลยว่าทำยังไง นั่นแหละ bye bye ไปแล้วเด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 